อันนี้เมืองวรสลัดนะคะเนี่ยกำลังมาเที่ยวเมืองวรสลัดเมืองคนแคะ เป็นเมืองคนแคะ แต่ตอนนี้คนแคะไม่มีแล้ว มีแต่รูปปั้น เนี่ยตอนนี้อยู่ที่โอนทาว กำลังจะเดินไปลงเรือกำลังจะไปล่องเรือ ล่องเรือสวยงาม ตึกเขาสวยงามมาก สวยงาม อยากให้เห็นอยากให้ดู ไหม เป็นเมืองเก่าแก่ เมืองโบราณ เรามาเที่ยวเมืองโบราณ เมืองโบราณ อยากให้เห็น เมืองก็จะสวยงามอย่างเงี้ย ไปกำลังจะไปลงเรือล่องเรือเที่ยว ไปดูซิ สวยงาม สวย อันนี้เป็นโบสถ์เนี่ย เป็นโบสถ์สวยงาม สวยงาม
โอ้ยเด็กฝึกไลฟ์ภาพเราเนี่ย
สาวสาวถ่ายรูป เห็นไหมเห็นสาวๆไหมสาวๆถ่ายรูป แอคท่าใหญ่
ทำไมไม่1 2 3อ่ะ
<laughs>
ไปเรือกันเร็วๆไปเรือ